สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ วันนี้จะพามาชมงาน Fast and Fun กันนะครับ ซึ่งงานนี้เขามีขึ้นกันตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนถึง 1 พฤษภานี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่างาน Fast and Fun นี้คืองานอะไรกัน คนเยอะทีเดียว เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับ งาน Fast and Fun ก็คือเป็นสัตว์ประเภทพวกมีปีกนะครับ ที่สามารถวิ่งและบินได้เร็วนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือนกกระเรียนครับ ว่าไงเอ่ยสวัสดีครับ แล้วผมจะพาไปชมสัตว์ต่างๆที่นี่นะครับ จะเป็นสัตว์มีปีกซะส่วนใหญ่ ตรงนี้จะเป็นอินทรีมงกุฎนะครับ ภายในงานนี้เขาก็จะมีทำแบบเป็นสะพานไม้นะครับ ให้เราขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนด้วย เดี๋ยวเรามาดูบริเวณข้างล่างกันก่อนนะครับ นี่จะเป็นกวางซิก้าครับ มองเห็นไหมเอ่ย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนกอีมูนะครับ ตัวใหญ่ทีเดียว
Emotional
ผมชื่อนกอีมูครับ อุ๊ย ขอมองด้วย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศด้านบนนะครับ บนสะพานนะครับ เขาจะมีให้เราขึ้นไปชมได้นะครับ ขึ้นเลย ตอนนี้เขาจะทำแบบเป็นบันไดนะครับ เป็นชั้นลอยให้เราได้มาชมทัศนียภาพจากด้านบนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบริเวณงานโดยทั่วๆนะครับ เขาก็จะทำเป็นกรงต่างๆนะครับ ให้เรามาดูกัน จุดข้างล่างนี้เขาจะทำเป็นกรงนะครับ ให้เราสามารถเข้าไปชมนกแก้วภายในได้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันต่อนะครับ ไปชมจุดอื่นๆต่อ นี่จะเป็นไก่ฟ้าโกลเด้นนะครับ สีสันสดใสทีเดียว สีสวยมากเลย มาชมกล้องหน่อย ส่วนนี้ก็โอ้โหเหมือนนกขนหยกเลย ส่วนนี้ก็เป็นนกเหยี่ยวแฮร์ริสนะครับ ทำไมนิ่งจังเลย เมื่อกี้เป็นนกเขาไซบีเรียนนะครับ เหมือนกับว่ากำลังนอนหลับอยู่ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นๆกันต่อนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนกฟลามิงโก้นะครับ เขาจะชอบยืนขาเดียวนะครับตัวนี้ มองเห็นกันไหมเอ่ย ซี่กรงมันบังนิดหนึ่ง ส่วนบริเวณจุดที่ว่าเป็นบ้านนี้นะครับ เขาก็จะมีสัตว์แปลกๆให้เราได้ชมกันด้วยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกงูซะส่วนใหญ่นะครับ โอ้นี่ก็จะเป็นงู ลายสวยงามทีเดียว ก็จะเป็นพวกงูต่างๆนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้งูคอน และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของงาน Fast and Fun นะครับ ที่ซีคอนบางแคนะครับ เพื่อนๆสามารถมาเที่ยวชมกันได้นะครับ เหมือนกับว่ามาเดินอยู่ในสวนสัตว์เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าไปอยู่ใกล้มันเพราะว่า ต้องโดดลง